สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆในเพจวิกผมครึ่งหัวแล้วก็สาวๆทาง Facebook ด้วยนะคะ วันนี้แพมมีเทคนิคดีๆมาเปลี่ยนผมเสียให้เป็นสาวผมสวยภายใน สาม นาทีนะคะ ด้วยวิกผมครึ่งหัวนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ อ่า อันดับแรกเลยนะคะ แบ่งผมลงด้านข้างเนาะ แล้วก็กรีดไปด้านหลังนะคะ กรีดไปด้านหลัง แล้วก็เตรียมรวบผมไว้ด้านหลังเนาะ ถ้าใครที่มีวิกผมครึ่งหัวอยู่แล้วใส่ไปตามแพมได้เลยนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆที่แบบว่าสวยได้ภายใน สาม นาที มันไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงที่มีผมเสียแบบแพมนะ ผู้หญิงที่มีผมสวยก็สามารถใส่วิกผมครึ่งหัวได้นะคะ วิกผมครึ่งหัวหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้ที่แพมจะใส่เป็นทรงน่ารักสีดำโค้กนะคะส่วนตัวเสียบข้างในจะอยู่ข้างบน แล้วกิฟด้านข้างจะเป็นกิฟป๊อกแป๊กนะคะ นี่เลย อ่าสำหรับใครที่รู้อ c เซสซอรี่เรียบร้อยนะคะ หยิบวิกผมขึ้นมา แล้วเสียบลงตรงกลางหัวนะคะ เพื่อที่จะปิดไฮไลท์ธรรมชาติเหมือนแพมนะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ติดกิฟข้างนะคะ ไม่ต้องติดให้แน่นมากนะ เพราะมันจะเจ็บหัวนะ ติดเบาๆนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้หาหาอ c เซสซอรี่บางอย่างมาช่วยทำให้ผมเราพองขึ้นนะคะ เพื่อให้มันสวยขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จากสาวผมสั้นกลายเป็นสาวผมยาว อ่า ทีนี้มาทำเทคนิคเก็บความเนียน มันจะมีรอยต่ออยู่ตรงนี้นะคะ แพมจะมีกิฟแบบนี้ เอามาเสียบปิดรอยต่อนะคะ เสียบปิดรอยต่อไม่พอนะคะ แล้วก็เราจะปิดเพื่อที่เราจะเพิ่มให้ผมมันทุยขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะสวยภายใน สาม นาทีจริงๆนะ อ่า สำหรับสาวๆที่ยังไม่เคยใส่วิกผมครึ่งหัวนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องลังเลนะคะว่าจะซื้อไปใส่หรือเปล่า ตัดสินใจได้เลยค่ะ เพราะว่าวิกผมครึ่งหัวเป็นตัวช่วยที่ง่าย แล้วก็ใส่ง่าย ใส่สบาย ใส่แล้วเนียนสำคัญใส่แล้วสวยด้วย นี่ อ่า แพมติดไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นการใช้มือเซตทรงเนาะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆที่ดูอยู่นะคะ อย่าเพียงแค่ดูนะ ลองตัดสินใจเลือกวิกผมทรงไหนก็ได้ในร้านของเรามากกว่า ยี่สิบเอ็ด ทรง เจ็ด เฉดสีนะคะ มาลองใส่กันดูนะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแพมจะมีอะไรดีๆมาฝาก เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ